สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ประชาธิปัตย์ซัดอย่างต่อเนื่อง ปารีณาไกรคุปต์ให้ร้ายชวนหลีกภัย อัดแรง นิสัยติดตัวแต่เกิด ตำราไหนก็ดัดไม่ได้ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน นายราเมศ รัตนชเวง เลขานุการประธานรัฐสภา กล่าวถึงกรณีที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ได้ออกมาเขียนข้อความทางเฟซบุ๊กล่าสุด ใส่ร้ายนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร อีกครั้งว่า ต่อจากนี้ถึงเวลาที่นางสาวปารีณาต้องรับผิดชอบตามกฎหมายที่เอาเรื่องเท็จทั้งหมดมาใส่ร้ายประธานรัฐสภาให้เกิดความเสียหาย ขอให้นางสาวปารีณาไปคิดเอาเองว่าคำพูดไหนบ้างที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย และไม่ต้องลบข้อความเพราะเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว นายราเมศกล่าวต่ออีกว่า หลักการสำคัญโดยทั่วไปสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนคือตำแหน่งที่เป็นตัวแทนของประชาชนถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่การปฏิบัติตนให้สมกับเกียรติและศักดิ์ศรีไม่มีสอนในตำราขอย้ำว่า ยิ่งเรื่องนิสัยใจคอที่มีมาแต่กำเนิด ไม่มีตำราไหน ดัดหรือสอนได้ว่าให้คนที่เป็นสสทุกคนทำตัวอย่างไรให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี และเชื่อว่าประชาชนมองออก คนเหล่านี้ก็จะถูก คัด ถูกกรองออกไปในที่สุด ความคืบหน้าล่าสุด รัฐศักดิ์ อนุกรรมการไต่สวนคดีฟุตซอล ปปช.ฟ้องกลับวิรัช ฟ้องเท็จหลังถูกฟ้องม.157 ไต่สวนไม่ชอบ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ที่ศาลจังหวัดสระบุรี นายรัฐศักดิ์ อนันตริยกุล ในฐานะ อนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในคดีทุจริตก่อสร้างสนามฟุตซอลของโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยทนายความได้ยื่นฟ้องคดีอาญาต่อนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ และ ประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลวิปรัฐบาลในความผิดฐานฟ้องเท็จ สำหรับคดีนี้สืบเนื่องจากเมื่อปี 2555 สำนักงานปปช.ได้รับคำร้องเรียนว่าการกระทำทุจริตในการก่อสร้างสนามฟุตซอลโรงเรียนในท้องที่จังหวัดนครราชสีมาจากงบประมาณแปรยติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งสำนักงานปปช.ได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมาธิการ ขึ้นมาเพื่อทำการไต่สวนข้อเท็จจริงจำนวน 31 คนโดยนายรัฐศักดิ์ อนันตริยกุลเป็นอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ จากการไต่สวนได้ความว่านายวิรัต รัตนเศรษฐ์ในฐานะ กรรมาธิการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2555 ได้แปรยติงบประมาณจัดสรรให้แก่โรงเรียนในท้องที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อใช้ในการก่อสร้างสนามฟุตซอลจำนวน 56 โรงเรียน คณะอนุกรรมการไต่สวนจึงร่วมกันแจ้งข้อกล่าวหาให้นายวิรัต รัตนเศรษฐ์ทราบกระทั่งคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดทางอาญานายวิรัตกับพวกรวม 87 คน และส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งศาลรับฟ้องไว้แล้ว คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล โดยคดีดังกล่าวเป็นเหตุให้ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนกว่า 60 คน ต้องตกเป็นจำเลยและถูกไล่ออกจากราชการ อย่างไรก็ตามก่อนที่อัยการสูงสุดจะมีคำสั่งฟ้องคดีนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ได้ยื่นฟ้องอนุกรรมการจำนวน 23 คนรวมถึงนายรัฐศักดิ์ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง โดยกล่าวหาว่าคณะอนุกรรมการดำเนินการไต่สวนโดยมิชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 นายรัฐศักดิ์กล่าวว่าการฟ้องคดีดังกล่าวเป็นการนำความเท็จไปฟ้องร้องต่อศาลทำให้ตนได้รับความเสียหายจึงต้องปกป้องสิทธิ์ของตนที่ตนได้ทำตามอำนาจหน้าที่โดยสุจริต หลังจากนี้ได้ยื่นฟ้องและตรวจคำฟ้อง และศาลจังหวัดสระบุรีรับเป็นคดีหมายเลขดำที่อ.698/2564 และได้ นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ 18 เมษายน 2565 เวลา 13:30 น.
ความคืบหน้าล่าสุด มีสติหน่อย เด็กชวนหลีกภัย ซัดแรงปารีณา ให้ร้ายประธานสภา ไม่เอาเวลาไปสู้คดี 12 พฤศจิกายน 2564 นายสมบูรณ์ อุทัยเวียนกุล เลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึง กรณีนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์เฟซบุ๊กพาดพิงถึงนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ช่วยคิดก่อนพูด เรื่องการเป็นกรรมาธิการวิสามัญของสส.ที่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ว่า ไม่ทราบว่านางสาวปารีณาฟังมาจากไหน เรื่องนี้ข้อเท็จจริงคือ นายชวนให้สัมภาษณ์เมื่อ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไม่ได้พูดพาดพิงถึงนางสาวปารีณาหากฟังการสัมภาษณ์ของนายชวนหลีกภัยจะเห็นว่าไม่ได้พูดพาดพิงกล่าวหาหรือใส่ร้ายนางสาวปารีณาเลย แต่นางสาวปารีณากลับมาพูดจาให้ร้ายประธานสภาเหมือนไม่ให้ความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่และสส ที่หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นกมธ.ได้หรือไม่นั้น นายชวนก็พูดเพียงคำสั่งศาล ที่ต้องยึดถือเป็นแนวปฏิบัติต่อไปเท่านั้นไม่ได้พูดถึงการเป็นกมธ.ของนางสาวปารีณา เช่นกัน จึงขอให้นางสาวปารีณาใจเย็นๆใจร่มๆรับฟังเรื่องต่างๆอย่างมีสติ ด้านนายราเมศ รัตนชเวง เลขานุการ ประธานรัฐสภากล่าวว่า กรณีของนางสาวปารีณาเป็นไปตามคำสั่งศาล ที่สั่ง ในทางคดีซึ่ง เป็นคดีที่ถูกฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เรื่องยึดถือครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยมิชอบ ว่าด้วยเรื่องจริยธรรมและศาลมีคำสั่งรับคำร้องของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ขอให้วินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่เมื่อศาลมีความเห็นเช่นนั้นนางสาวปารีณาต้อง ปฏิบัติตามในฐานะเป็นคู่ความในคดี ตามหลักกฎหมาย นายราเมศกล่าวต่ออีกว่าส่วนที่กล่าวพาดพิงนายชวนว่าเคยปกป้องธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่กรณีนั่งกมธ.วิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้น นางสาวปารีณาควรฟังให้ครบฟังให้ได้ศัพท์ก่อนจับไปกระเดียดเพราะกรณีของธนาธร มีผู้สื่อข่าวถามว่าบุคคลที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติหน้าที่สส.แต่ไปเป็นกมธ.ในสัดส่วนของคนนอกได้หรือไม่ ชวนหลีกภัยตอบว่าต้องยึดรัฐธรรมนูญเป็นหลัก บทบาทการเป็นสสทำไม่ได้แต่กมธ.วิสามัญมีสัดส่วนคนนอกได้ และเป็นเรื่องของสภาที่แต่งตั้ง องค์กรที่เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่ตรวจสอบก็ว่าไปตามกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุล นายราเมศยังกล่าวอีกว่าส่วนที่พาดพิงประธานสภาต้องแม่นกฎหมายและคิดก่อนพูดนั้น คงไม่ไปตอบโต้ในประเด็นนี้แต่ขอย้ำว่านายชวนทำหน้าที่ ยึด หลักกฎหมายอย่างเคร่งครัด ซื่อสัตย์สุจริต ถึงอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้นายราเมศกล่าวว่านางสาวปารีณาควรใช้เวลาในการต่อสู้คดีจะดีกว่าพาดพิงคนอื่น และในการต่อสู้คดีถ้าได้ทนายความที่เก่งแม่นข้อกฎหมายเป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือความจริงของคนที่เป็นลูกความ สาระสำคัญที่สุดต้องติดตามกันต่อไปเชื่อว่าหลายคนรอติดตามจุดสิ้นสุดอย่างใกล้ชิด